โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
ซ้อนกันเลย
โอ้โห เอ้ยทำมืออย่างเงี้ย
โอ้ย
ทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้อ่า
แล้วค่ะ
โพส โพส
ชมเอ
โพส่โพสท่า
ยชมงามอลามแท้
เออ
แลตะลึง
เนี่ย
เฮ้ยผ้าสบายอ่ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่ไหนอะกล้องถ่ายรูปอยู่ไหน
โทรศัพท์พี่วิทย์อยู่ข้างหลังครับพี่
พี่เบนขอยืมหน่อยดิถ่ายเปิ้ลหน่อย เอาเอาเอามือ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 อย่างนี้รวบรวบหน่อย
คอแห้ง
วางโทรศัพท์ก่อนปะ เออ
กาสะลองของพี่
แต่ว่าเป็นอ้างหอทราบวันนี้
อีกสองปี
แต่ว่า
เป็นกาสะลองละ
มัน มันใช่ไหมนี่ พี่ให้ใส่มาทั้งชุดนะ
ฮะ
ทั้งชุดนะ
ให้เหรอ
เออ
โอ้ยนี่
นี่ สองหมื่นเลยนะน่ะ
เอาให้ดีต้องทำมือให้มันเป็นผู้หญิงหน่อยดิ เออ
แอนอกหน่อย
ไอ้ไอ้หมันออกไป
มีแค่นี้
หนึ่ง
เอากระดาษยัดหน่อยไหม
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
มันก็ทำไปได้
เฮ้ยฉันชอบฟักทองเอาเอาเอาผ้านุ่งฟักทองให้หน่อยดิชอบให้เปิ้ล
ความ ความสุขของนาย จริงๆอะรักโยไม่ใช่ตัวป่วนคนที่มาที่หลังเนี่ย
ให้เปิ้ลมันใส่ฟักทองอ่ะน่ารักอ่ะชอบ
คือตัวป่วน
เอาเปิ้ลใส่ฟักทองให้หน่อยสิชอบ
จริงๆไม่น่าเข้ามาเลยเมื่อกี้เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ว่า นั่งอยู่ข้างนอกมันก็ดีอยู่แล้ว
เอาฟักทองฉันชอบฟักทอง
เฮ้ยผ้าถุงเนี่ยแพงที่สุดในร้านนะ
อ่าน่าน่าน่าพี่พึ่งแพงที่สุด
แต่ไหนครับพี่ยอด
เฮ้ยมันเบลอร์
นี่พี่เพิ่งรีบเปลี่ยนเป็นฟักทองเลยอ่ะ
เมื่อกี้ พี่เมื่อกี้มันได้ยินเสียงดังแขวกด้วยอ่ะ
มันเบลอร์มันเบลอร์
อันนี้มันได้รางวัลหมื่น
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ให้มันนุ่มฟักทองน่ารักน่ารัก
กว่าบาทค่ะ
นั่นน่ะแอปเปิลหมื่นกว่าบาทนะตัวข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ฟักทองน่ารัก นุ่งดีๆดิ
ดึงจังไรไม่ได้
พี่ดูพุง
นุ่งดีๆดิ
ตัวนี้หมื่นห้าจากอันนี้ได้รางวัล
ผ้าผ้านุ่งฟักทองผ้านุ่งฟักทองเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้
ฟักทองแปดร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้น่ารักว่ะ
ปาเปิล ปาเปิลล่อหมื่นห้าเลยนะ
พี่พึ่งเป็นไงล่ะพี่พึ่งได้ใส่ยังหมื่น
ยัง
ดึงเสื้อขึ้น
นะ
ได้รับรางวัลด้วยตัว
ต้องเป็นละ
ตัวนี้เอาไหมพี่เพิ่งซื้อให้
ฟักทองน่ารักอ่ะเปิ้ล
เฮ้ยไม่เห็นลายฟักทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิ้ลใส่ไปงานกฐิน
ฮะ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
เดินเดินไม่ทันเขาอะดิพี่
เออหา
มัวแต่สับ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 
หาฟักแก้วก่อน